มาครับยี่สิบสองตุลานะครับ ก็ขออนุญาตอีกคลิปนะฮะ เรื่องเอกสารอีกรอบนะครับผมผมผมก็พยายามที่จะบอกสื่อสารหลายๆคนหลายรอบแล้วนะฮะ คือแบบ รบกวนเราทำความเข้าใจนิดนึง คือเอกสารเรามีอะไรเราก็แนบไปเท่าที่มีนะครับผมจะย้ำอีกรอบหลายคนยังมาถามว่าขาดอันนู้นจะได้ไหมขาดนี้คือขาดก็ปล่อยมันขาดไปเอาเท่าที่เรามีแล้วเรายื่นไปก่อน นะครับผมไม่รู้หรอกว่า ว่ากปวเนี่ย เขาจะไปพิจารณาเอกสารเรายังไงต่อ บางคนขาดไม่เหมือนกันมาถามผมผมตอบไม่ได้ เข้าใจไหมฮะเข้าใจความหมายผมไหมเข้าใจความหมายผมไหมคือ คนที่เขาพิจารณาก็คือกองทุนประกันวินาศภัย ส่วนที่เราทำได้จริงๆเรามีอะไรเราก็แนบเข้าไปครับ ผมจะบอกงี้คือส่วนที่เขาขอมันมีหน้ากรมธรรม์มันมี อ่า อาร์ ที พี ซี อาร์ มันมีใบรับรองแพทย์มันมี ฟอร์ ยี่สิบ หรือมันมีหลักฐานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนมาถามว่ามันขาดหน้ากรมธรรม์ได้ไหมขาดนู้นได้ไหมได้ไหมผมผมต้องบอกตรงว่าคือมันขาดเราลองนึกภาพนะถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะ เราจะไปสงสัยทำไม นึกออกไหมเราใส่ที่เรามีไปเลยใส่ที่เรามีไปเลยส่วนที่เหลือก็ให้เขาไปพิจารณาเอาถ้ามันติดอะไรเดี๋ยวเขาขอเพิ่มแต่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยผมก็คือแนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันว่าเราได้ยื่นไปที่บริษัทแล้วคือผมพยายามย้ำ ในคลิปไม่ว่าในไหนหลายรอบแล้วแต่แต่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าขาดอันนู้นได้ไหมขาดอันนี้ได้ไหมขาดอันนู้นได้ไหมคือเรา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  เราไม่ต้องไปสนสนใจครับเรายื่นให้มันสำเร็จก่อนแล้วแนบเท่าที่เรามีไปก่อน ครับในเมื่อมันไม่มีเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วครับไม่ต้องไปสนใจไม่มีก็คือไม่มีจบแล้วคือถ้าหาไม่ได้แล้วก็คือจบกับมันไปแล้วก็ยื่นให้สำเร็จแล้วก็แนบเท่าที่มี นะครับคือแบบถ้ามาถามผมผมไม่คือผมไม่ใช่คนพิจารณานึกออกไหม ผมไม่ใช่คนพิจารณาเอกสารให้ ผมไม่ใช่ไปทำงานตรงนั้นผมไม่ได้ทราบ จริงๆแต่ผมแค่ไกด์ไลน์ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามายื่นให้มันสำเร็จแล้วแนบทุกอย่างที่เรามี ผมไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนั้นผมตอบไม่ได้ ผมตอบไม่ได้ซึ่งคนที่จะตอบได้คือคนพิจารณาเอกสารเราถ้าเขาติดอะไรเดี๋ยวเขาขอขอเราเพิ่มเอง ประมาณนั้นนะฝากทุกคนด้วยนะครับผม เรามันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเหลือวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบสอง ถึงเจ็ด ยี่สิบสองก็ประมาณสิบกว่าวันนะไอ้สิบ ประมาณสิบ สิบเก้าวันไหมประมาณสิบเก้าวันนะครับไม่ถึงยี่สิบวันแล้วนะครับยื่นให้สำเร็จก่อนนะครับคือข้อสงสัยในเรื่องของเอกสารนะคือเอาเอาเท่าที่เราหาได้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีก่อน เดี๋ยวถ้าเขาขอเพิ่มเขาจะขอที่หลังเอง นะครับเขาจะขอที่หลังเองนะครับเราเราไม่ต้องมาสงสัยคือแบบว่าหลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าจะส่งไปรษณีย์ได้เลยไหมส่งได้เลยครับส่งได้เลยฮะ ไม่ไม่ไม่ต้องสงสัยอะไรครับเรารีบทำของเราให้เสร็จแล้วก็ส่งไปเท่านั้นเองครับมันมีระยะเวลาจำกัดนะครับมันมีระยะเวลาจำกัดถ้ามันเลยวันที่เจ็ดพฤศจิกายนไปผมก็ไม่ทราบครับผมว่าการยื่นมันจะ อาจจะยื่นได้เขาอาจจะรับยื่นแต่ ต้องมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า หรือว่าต้องมีเอกสารอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า กระบวนการตรงนั้นนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยเราเราเรามองตรงที่ว่าก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยยื่นให้เสร็จก่อนครับ เรื่องเอกสารไม่ต้องอย่าเพิ่งไปกังวลมันฮะยื่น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 รับขอรับ ให้ได้ใบคำขอให้ได้เลขคิวมาก่อน ให้ได้เลขอ่าคำทวงหนี้มาก่อนนะครับ ส่วนเอกสารเนี่ยเราไปหาเพิ่มที่หลังเราแนบออนไลน์ตามที่หลังเพิ่มเติมได้ เราส่งไปรษณีย์เพิ่มเติมได้ครับ เรื่องเอกสารนะ ตอนนี้คือยื่นให้ให้ให้ตัวเองยื่นสำเร็จก่อนนะครับผม เข้าเข้าใจความหมายนะทุกคนนะ เข้าใจความหมายที่ผมสื่อนะคือเราต้องยื่นในให้ทันในระยะเวลาที่เขากำหนดให้มันสำเร็จก่อนนะครับ ประมาณนั้นเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ ใครถ้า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 สอบถามเรื่องของการติดการติดเรื่องของขั้นตอนการยื่นเนี่ย อันนี้โอเคผมผมจะสะดวก ถ้าผมถ้าผมไม่ติดอะไรผมก็จะตอบ แต่เรื่องเอกสารน่ะ ผมย้ำอีกรอบ เท่าที่หาได้ เท่าที่มีแนบไปก่อน ถ้าหาได้เพิ่มเติมค่อยแนบตามไป โอเคเนาะสวัสดีครับ ขอบคุณครับ